สวัสดีครับ วันนี้มาบันทึกตลาดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ เดือนสอง สองพันยี่สิบ นะครับ สองศูนย์ศูนย์สอง สองศูนย์สองศูนย์ นั่นเองนะครับ เลขสวยนะครับ วันนี้ก็มาดูดัชนีเซ็ตห้าสิบนะครับ ปิดตัวได้สวยงามมากครับ เก้าเก้าเก้าจุดเก้าเก้า ต้องบอกว่าราคานี้ปิดตลาดของวันหายากครับ ก็จะมาพูดกันถึงดัชนีเซ็ตห้าสิบนะครับ ซึ่งมีการคำนวณจากหุ้น ห้าสิบ ตัวแรกนะครับ หุ้นที่มีสภาพคล่องสูง แล้วก็มีขนาด Market Cap ที่ใหญ่ ห้าสิบ ตัวแรกนะครับ เซ็ตห้าสิบ เนี่ยได้ถูกคำนวณครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด หรือ หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ก็ ยี่สิบห้า ปีผ่านมาแล้วนะครับ ซึ่งดัชนีตอนคำนวณตอนนั้นน่ะได้เป็นฐานอยู่ที่ หนึ่งพัน จุด ผ่านมา ยี่สิบห้า ปี ราคาปิดใกล้เคียงกันครับ เก้าเก้าเก้าจุดเก้าเก้า หายไปแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จุดนะครับ ต้องมาดูอีกทีในเดือนสิงหานะครับ สิบหก สิงหา ก็จะเป็น ยี่สิบห้า ปีเต็มนะครับ ว่าดัชนีจะปิดใกล้เคียงกันหรือเปล่า หรือว่าห่างกันเท่าไหร่ ทีนี้วิธีการคำนวณหุ้น มันก็มีสูตรอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น พี ดี เอฟ สูตรในการคำนวณหุ้นที่จะนำมาจัดอันดับเซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อย หรือว่าดัชนีอื่นๆนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นลิงก์ที่กลต.เขาทำเผยแพร่มานะครับ อ่า เนี่ยครับ มาดูตารางนี้นะครับ Set Index วันที่เริ่มคำนวณก็คือวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เริ่มที่ หนึ่งร้อย จุด โอ้โห คิดดูถ้าใครซื้อหุ้นตอนนั้น มาตอนนี้ครับ ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นวันที่บันทึกประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งถ้าใครจะดูหุ้นในเซ็ตห้าสิบ หรือว่าเซ็ตร้อยแบบเรียลไทม์ให้มาเข้าตรงนี้ครับ หน้านี้นะครับเซตแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง เนี่ยครับ เซต เซตก็คือหุ้น ทั้งหมดละครับ ก็จะมีทั้ง ดี ดับเบิลยู Derivative Warrant หรือว่า Warrant มีทั้งหุ้นที่เป็น Foreign นะครับ กระดานต่างชาติ หรือว่าหุ้น Warrant ก็มี คือทั้งหมดนะครับ ที่เราสามารถซื้อขายกันได้ มันก็จะมาลิสต์อยู่ในนี่แหละ หรือว่าใครจะมาดูที่เซตห้าสิบนี่ครับ เซตร้อยก็มีนะครับ ที่นิยมกันก็เซตห้าสิบเซตร้อย ทีนี้มันก็จะ ปรับเปลี่ยน ทุกๆหกเดือนนะครับหกเดือนก็จะมีการคำนวณหุ้นใหม่ ก็จะมีการถอด หุ้นบางตัวออก ก็จะมีการนำหุ้นบางตัวเข้ามา คำนวณในดัชนีเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยนะครับ